สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปจะบอกว่ายังมีคนดูในช่องที่ยังไม่ได้กดติดตามอยู่เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ Minecraft มีเปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบเจ็ด หรือในชื่อว่า Minecraft Caves and Cliffs วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีอัปเดตสักทีผมก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นใน Minecraft เวอร์ชั่นใหม่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด เลย กับคอนเทนต์ยอดฮิตเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ร้อยวันจริงๆ เอาสนุกเฉยๆนะครับ วันนี้เปลี่ยนเสียงพากย์ใหม่เป็นโซเจอร์เลยละกันนะจ๊ะ ชอบช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ ถ้าอยากได้เสียงโซเจอร์มาพากย์
นี่มันเลี้ยงยากจริงเลยเนอะเนี่ย
จุติมาบนโลกพวกเราก็เริ่มตัดไม้ก่อนเลย
เจ้านายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยออดออด
ทำได้ก็มาเล่น Minecraft ไง
ตัวอะไรไม่รู้เห็นมันหมาโดนรถทับเลย
เจ้านายมาเล่น Minecraft เวอร์ชั่นใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย
ไอ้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 พระเจ้าคนนั้นน่ะต่อยต่อยไหมต่อยไหม
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ้านายเจ้านายเจ้านายอดอดไม่ไหวแล้ว
นักเลงใช่ป่ะ
อดอดหมั่นไส้อยากโดนหมูต่อยไหม
วันแรกโซเจอร์ก็ตัดไม้ตุนเอาไว้ก่อน แล้วก็ทำโต๊ะ craft แล้วก็ craft ที่ขุดหินจากไม้ พอเสร็จก็ลงไปขุดหินแล้วก็เอามาทำที่ขุดหินจากหินอีกที เร็วไหมล่ะ วันที่สองพวกเราก็เริ่มออกสำรวจโลก
Creeper
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เปล่าร้อย creeper ระเบิดกันเอง
เห็นพระเจ้าลงไปในเหมืองลงตามไปโซเจอร์ก็ไปเจอแร่ใหม่ทำอะไรได้ไม่รู้แต่โซเจอร์จะเอากลับไปด้วย เฮ้ยแร่เหล็กอัปเดตใหม่ วันที่สามลึกลงไปก็เจอหินใหม่
แล้วก็เวลาเพื่อนถืออยู่ก็จะเห็นเหมือนกันอันนี้ท็อตอันหนึ่ง
นี่หินอะไรมัน
ไออันนี้นายเอาท็อตไป
โอ้
ดูด้วยตาเปล่าไม่ต้องใช้ไสยศาสตร์ก็รู้ทันทีว่ามันเป็นหินขวางทางต้องขุดเข้าไป ยิ่งขุดเข้าไปก็ทำให้โซเจอร์คนนี้ตะลึงมากขึ้น อะไรวะเนี่ย
ไม่ต่อยเหรอ
เอ้ยอะไรเนี่ย เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดมานี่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 พระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้า พระเจ้าน่าจะให้คำตอบกับผมได้ มันมีแสงวิบวับทำให้แสบตา
ไหนไหนไหน
เนี่ยพระเจ้าแสบตาเปล่าสนใจแว่นออฟตัสเปล่าแว่นออฟตัสแว่นกรองแสงคุณภาพสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์แฟนเพจ Facebook ของออฟตัสใต้คลิปแล้วก็เอาโค้ดของโอเว่นไปด้วยนะครับ ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
ขายของ
เอ้ยพอพอพอวันที่สี่อยากรู้เลยขุดลงไปเลย
เอ่อแร่ใหม่
โอ้ยโอ้ ยโซเจอร์นี่กรีดแตกเลยทีเดียว
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นเจ็บงั้นอ่ะ
เอาตันละ
เฮ้ย
ลงมาลงมาหน่อยดิ มาช่วยหน่อย
เฮ้ยทำไมเป็นเจ็บอ่ะกดแท็บดิกดแท็บดิกดแล้วอ๋อซอมบี้
เออ
มาช่วยหน่อย ไอ้พัด ไอ้พัด
เอาอุดอุดวันดี
โว้ยโว้ยโอ้ยเยอะเฮ้ย
พระเจ้าลงมาช่วยแต่ก็ไม่สามารถต้านทานความชั่วร้ายได้
เว้นนะต้องช่วยเราเราจะตายแล้ว
เพิร์ดเลือด
เอา เราเรามาช่วยเว้นนะเนี่ยเราเรามาเราเรามาช่วยเว้นนะเว้นนะไม่ช่วยเราเลย
ไม่ก็เลือดมันน้อยอะสงสัยกันทำไมมันออกมาไม่หยุดพอเห็นเท่านั้นแหละ เฮ้ยสเก็ตเฮ้ย
เอ้ยแร่วะ
มันจุไอ้เพิร์ด
เอ้ยมันเกิด
มันเป็นมันเป็นกรง spawner
ปาลาบเลยหนีเอาตัวรอด
แม่งออก
เอาของกลับมาเอาของขึ้นมา
ช่วยด้วย
วันที่ห้าโซเจอร์รีบกลับไปเก็บของคืน ขอของหน่อย
เอาเอาไฟเอาไฟเอาไฟปักไว้ก็ได้
ไอ้หมูตายใช่หมูอุดๆเบา
เฮ้ยเอาของแล้วกลับมา
มันไม่ใช่เนื้ออุดๆมันเนื้อของพระเจ้า และแล้วก็ถึงคราวซวยของเฮฟวี่อ้วน
เฮ้ยเอาของเรามา
ของมันปนหมดแล้วครับผมไม่รู้ว่าอันไหน
เราเราเรา เอาของมาไอ้คนโอ้โดนกักของผมไปก็ได้
การกระทำของโซเจอร์คนนี้ทำให้พระเจ้านั้นงอนพวกเราไปแล้วผมก็เลยถวายของบางส่วนคืนให้กับพระเจ้าไปวันที่หกผมกลับมาขุดแร่ถ่านหินแล้วก็เอาแร่คริสตัลแปลกๆสีม่วงๆกลับติดตัวไปด้วย
เนื้อเราฆ่ามาหายหมดเลยเนื้อหมู
ซอมบี้กินไปแล้วและแล้วพวกเราก็เจออุดอูที่คิดว่าตายไปแล้วเดี๋ยวอุดอูอยู่ในถ้ำเหรอนี่ไง
นี่โอ๊ตอยู่ในถ้ำโอ๊ตโอ๊ตหลงทาง
โซเจอร์กับเฮฟวี่เลยตัดสินใจว่าจะปล่อยทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาทีหลังเอาไปด้วยน่าจะเป็นภาระ
ใคร
ขอโทษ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 
คนของเก่ง
ผมไม่ขโมยหรอกครับผมหยิบต่อหน้าต่อตาเลยครับเดี๋ยวเสียเกียรติ
มันมั่วมันมั่วทุกคนแม่งต่างตายกันข้างล่างเต็มเลย
วันที่เจ็ดได้แล้วเราก็เดินมาเจอหมู่บ้าน
โอ้ยเจอ diamond
อย่าให้โอกาสหลุดลอยมาถึงขอปล้นก่อนเลย
เฮ้ยเพิร์ด เอ พี ซี มันปลูกต้นฟักทองด้วย
ไม่เคยเจอฟาร์มฟักทองน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ขอปล้นของหน่อยครับเอ้ยหลับโอ้มันไส้ดึงจมูกทีนึง
โอ้เราจะตายอีกแล้ว
เอา
<laughs> วันที่แปดผมขโมยชุดเกราะเหล็ก
รัน speedrun กูพังเลย
จะ speedrun ทำไมเนาะ
โอ้ยเรากลับไปเอาของเดิมไม่ได้
จะตายเลือดจะตาย ไม่มีอะไรกินหิว
และพวกเราก็เริ่มรู้สึกหิว
หิว
หิว
โอ้พระเจ้าหายหัวไปเลย
พระเจ้าคนนี้เล่นไม่ปกติอยากรู้ไหมไปดู
โอ้ยโดนอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยหาอยู่ไม่ใช่เหรอคุณพระเจ้าอ่ะเนี่ยเตาเผาของคุณนะ
เตาเผาอยู่กับเฮฟวี่ผู้นี้
วันที่เก้าโซเจอร์ตัดต้นไม้เพื่อเตรียมที่จะสร้างบ้านแล้วก็ล่าหาอาหารมาเพิ่มด้วยหิวและก็เข้าบ้านไปปล้นกล่องปล้นเตียงชาวบ้านมาเพิ่ม วันที่สิบโซเจอร์ก็ได้ที่ที่จะสร้างบ้านแล้ว
มีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเอง
มนุษย์คำ
อุกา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 
สไตล์บ้านของมนุษย์ถ้ำ
เฮฟวี่กับลูกที่หายไป โอเคโซเจอร์เออห้องนายจะอยู่ตรงนี้นะส่วนห้องฉันก็จะอยู่ตรงนี้นะ
วันที่สิบเอ็ดก็วางเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ใส่ของเข้าไปในหีบนี่นี่นี่ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเฮ้ยมาดูบ้านน้องโลลีหน่อยอุ้ยน้องโลลีเริ่มสร้างบ้านแล้ว
ใช่
โอ้โหเสียงน้องโคตรเบา
เบาอ่ะส่วนคนดูก็พยายามฟังเขาแล้วกัน
วันที่สิบสองช่วยเฮวี่หาปลา
นายกำลังไล่กัดปลาอยู่พอดีเลย
ไล่กัดปลา
ไล่กัดปลา
แหล่งน้ำบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์มากเฮ้ยแล้วว่าแต่ไอพระเจ้ามันหายหัวไปไหนของมาแล้วล่ะเนี่ย
มันลงเหมืองไปหาแร่หาเพชรแล้วมั้งน่ะ
อ้าวแล้วเขาจะหลับจะนอนยังไงวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ
ปลาสูญพันธุ์ทั้งแหล่งน้ำแน่นอนและก็มีชายแปลกหน้าแอบเข้ามานอนในบ้านของเรา
ไอพีซีมันมานอนอะไรในนี้เนี่ย
วันที่สิบสามโซเจอร์ก็ craft แคมป์ไฟเพื่อเอาไว้เตรียมย่างปลาที่จับมากับเฮฟวี่
แล้วปลาอะไรประมาณเออนี่เต็มเลยเฮ้ยแขกไม่รับเชิญ
เฮ้ยใครมีใครมีแมงมุมบ้างขอหน่อย
ไม่มีมีแต่ปุ๋ยอะเอาปะ
มีอันเดียวเอาไหมอะ
ไม่เอา
ขโมยเตียงฉันฉันก็จะนอนตรงนี้แหละ
เอ็กดีนู่นเจ้าของเตียงมันนอนอยู่ข้างในนั่นน่ะ
คืนวันที่สิบสี่โซเจอร์ออกไปลงเหมืองหาแร่เพิ่มแล้วก็เจอลามาแล้วก็ฝูง creeper เอ้ยเอาเหมืองนี่ละกันแฮะ
เฮ้ย เอ็น พี ซี ช่วยด้วยไอ้กระดูกหน้าโง่ตามมา
มีปลาสุกอยู่ในมือแต่กลับกินเนื้อเน่าอยู่เหมือนเดิม
เว้นชอบมีเนื้อไม่กินเนื้อ
และผมก็ทะเลาะกับพระเจ้าเรื่องเดิม
ตายเพราะอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่คิดว่ามีแค่นั้นเว้ยยังยังสู้อยู่เห็นตายไปแล้วแม่งกง spawner
แล้วเว้นก็แอบ
ก็เลือดจะหมดอ่ะมันยิงโคตรแรงเลยเว้ย
ปกติมันหายากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไปช่วยเว้นอ่ะนายไม่เท่าไหร่เว้ยแล้วแม่งเจอกอง spawner กูกรี๊ดเลยอ่ะ
คืนวันที่สิบหกผมก็ยังคงนั่งหาแร่ต่อไป คืนวันที่สิบเจ็ดโซเจอร์ก็เดินมาเจอหมู่บ้านใหม่
เฮ้ยโอ้ยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อีกแล้วโอ้ยวัวเต็มเลยมีทั้งวัวทั้งม้าโอ้มีข้าวด้วยปนครับ
เออดู มองรู้เรื่องอ่ะ
มีอาหารมากมายแถมมีโกเลมปกป้องบอกเลยว่าย้ายบ้าน
เออย้าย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 บ้านย้ายบ้านดีกว่าย้ายบ้านดีกว่า
ย้ายย้ายย้ายเปลี่ยนใจ
แถมมีรอยแยกให้อีกโอ้โหเหมืองแร่
คือดีเลยอ่ะ
ไม่
มันเพอร์มัน
โอ้โห
perfect เลยเว้ย
และเพื่อนๆก็เริ่มทยอยย้ายของ
ขนของไม่พอด้วยนะเว้ยของอะไรเต็มแล้ว
ก็ค่อยๆทยอยดิ
วันที่สิบแปดโซเจอร์ไล่ทยอยปล้นของอาหารจากบ้าน เอ็น พี ซี ต่อไป
เอ็น พี ซี โคตร เอ็น พี ซี โคตรเยอะเลย
และก็ได้ตำแหน่งบ้านใหม่
The best position
มันต้องสไตล์มนุษย์ถ้ำเหมือนเดิมแฮะ
พานายไปหน่อยเว้ยลากนายไปที
เราไม่อยู่ในเมืองแล้ว
วันที่สิบเก้าเฮฟวี่ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านใหม่
ไอ้ที่นายเก็บมาก็มีประมาณเนี้ย
โอ้ของที่ไปปล้นมาทั้งนั้นตกแต่งหน้าทางเข้าบ้านสักหน่อยและน้องโลลิกก็เดินทางมาถึงและพร้อมที่จะสร้างบ้านใหม่
อย่าเห็นบ้านน้องน้องสร้างจะเสร็จแล้วเหรอ
จะเสร็จแล้วแต่น้องทุบทิ้งไปหมดแล้ว
เอาทุบด้วย
อยู่ๆก็เกิดอภินิหาร
โอ้ยก้อนสับสนกับชีวิตแล้วเนี่ย
เอา นายเห็นประตูปะ
เอ้ยตาฝาดลองใหม่โอเคตาฝาดวันที่ยี่สิบ เอ็กดีมาขออยู่ด้วย
คุณก็ไปคุณก็ไปคุณก็ไป
เดี๋ยวแล้วคุณเข้ามาทำอะไรเนี่ย
เอ้ย อ่ะ
จะมาอยู่ด้วยคน
แต่ขอสร้างห้องแยกแล้วกัน
มีแผนจะขโมยเตียงนอนชาวบ้านแต่ก็เปลี่ยนใจ
เว้ยสักพักมันมานอนในนี้กันเต็ม
เออแบบมันจำเตียงมันได้อ๋อนี่เตียงกูอยู่นี่อ๋อกูนอนนี่นอนแม่งเลยรำคาญขโมยเตียงกูใช่ไหมได้อ่ะ
กูกูไม่เอาเตียงกูคือหรอกกูนอนแม่งนี่
ครับเองดีกว่าว่ะเดี๋ยวไม่มันไม่มีที่นอน
บางครั้งถ้าเตียงมันหายไปอ่ะ
เออ
มันไม่มีเตียงอ่ะมันก็มานอนอยู่ดีอ่ะ
แต่ไอเตียงข้างในแม่งเอามาจากหมู่บ้านนู้น
ครั้งแรกที่ระงับความชั่วได้
นี่เว้ยมันเตียงมันจะสีปกติไม่ได้พวกเรามันต้องสีแฟนตาซีอยู่ดิ
วันที่ยี่สิบเอ็ดโซเจอร์เผาแร่เหล็กแล้วก็เอามาคราฟเป็นที่ขุดเหล็กเตรียมลงเหมืองอีกครั้ง
หมู่บ้านนู้นเว้ยเราเจริญป่าเว้ย
เออแต่ตรงนั้นปลาแม่งเยอะจริงเว้ยมันเป็นบ่อเลยแล้วเราถ้าเราอยากได้ปลาเราต้องไปที่นั่นแล้วเราก็แบบอยู่ยาวๆอ่ะ
เช็คโปรแกรมอัดแป๊บโอเคอัดอยู่
ถ้าไม่อัดนี่ลั่นเลยบ่อยนายมีประสบการณ์กับเว้นบ่อย
ประสบการณ์ขนตูดลุกอะไร มันรู้อีกทีแม่งไม่อัดแบบโอ้ขนลุก
วันที่ยี่สิบสามโซเจอร์ลงมาหาแร่เหล็กเพิ่ม
บางทีแบบมันมันมันปวดหัวเกินไปมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็ก็เลิกถ่ายไปนิดหน่อยเลิกถ่ายไป
บ่นเรื่องปัญหาการถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ขุดแร่ต่อไปวันที่ยี่สิบสี่เดินมาเจอบล็อกหินยักษ์อีกครั้ง
ไอ้บล็อกใหม่ดำๆมันคืออะไรแล้วมันเป็นก้อนๆอ่ะมันเป็นกลมๆ
เป็นคนก่อน
ไม่เพราะมันเป็นรูปลักษณ์มันคือกลมๆเลย
ขุดขุดแล้วก็ขุดขุดต่อไปแล้วก็ขุดขุดขุดอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ได้รับรู้ว่าพระเจ้านั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วในตอนนี้
มันจะมีหมู มนุษย์หมูเต็มไปหมดอยู่ในเรื่องนานแล้ว
ฮะ
ไอ้
โอ้ my god
จะอะไรขนาดนั้นวะไม่ถ้าอย่างนี้นะให้เพิร์ทให้เพิร์ทถ่ายดีกว่าแม่งเหมือนร้อยวันจริงๆแม่งไป Nether แล้ว
ไม่ไม่บอกเราแต่แรกอะ
ไม่ทราบว่าท่านเจ้าคุณจะรีบไปทำอะไรที่ Nether หรอครับวันที่ยี่สิบห้าเจอแร่ทองคำแล้วก็แร่เหล็กเหล็กแท้
ฮะ ของนี้นะมันดูสวยว่ะ
นายชอบไม้
เพิร์ดมึง รีบไปไหนวะ
วันที่ยี่สิบหกน้องโรลี่โดนซอมบี้กัดตาย
ดูครับเป็นลูก
ดูครับพี่
เล่นรอก็ตายเอ้ยเอ็กดียังไม่ตายฟันมันทีมันก็ตาย
เห็นเห็นเห็นไม่ตายแล้วมันใจปะ
เพอทำไมเพอเพอตายไปสามรอบแล้ว
วันที่ยี่สิบเจ็ดมีปัญหากันเรื่องเตียง
ครับอะไอเตียง
ไม่น้องนอนตั้งนานแล้วแล้วทำไมต้องเป็นเตียงเอ็กดีด้วยวะนั่นน่ะเตียงนายกับเว้นก็เยอะใช่ไหมแล้วของกูกับเว้นมันจะมีไปเพื่ออะไรวะเฮฟวี่จะไม่ทนเฮฟวี่เดี๋ยวเอาพุงชนแม่งเลย
และเฮฟวี่ก็คิดแผนชั่วจะขโมยเตียงนอนชาวบ้านทั้งหมู่บ้านแต่ผมก็ห้ามมันเอาไว้
เออแล้วมันจะนอนไหนอะเอาไปวางนี่
มันไส้
ไม่มัน
มันกลัวซอมบี้มันกัดมันมีมันแลกของได้ไว้ไหน
วันที่ยี่สิบเก้าพระเจ้าต้องการกำลังเสริม
ตอนนี้เราต้องการ backup อะเพราะเราอยากขุดทองเนี่ยแล้วก็เคลียร์ dungeon เนี่ย
และโซเจอร์ก็หน้าหล่อยกมือขออาสาแต่ขอเดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อมเดินไปก็เจอหินย้อย
เนี่ยนี่อะไรอะหินย้อยอะหินย้อยย้อยมันเจอบล็อกหินย้อย
เฮ้ยแมงมุมเต็มเลย
ฆ่ามันเอาใยมันมา
นี่มันหน่วยกองอัศวินฆ่าแมงมุมชัด
วันที่สามสิบโซเจอร์เจอสัตว์ที่อัปเดตเข้ามา
เฮ้ยเว้นเจอไอ้ปลาหมึกเรืองแสงด้านล่าง
โอ้ยอย่าไปสนใจมันเลยน่าเกลียด
และวันนี้โซเจอร์ก็พร้อมที่จะไปเป็นกำลังเสริมให้กับพระเจ้าที่ Nether แล้วเลยคามุยไปหาพระเจ้า
ทองของมันถ้าเราขุดให้มันเห็นอะมันจะโกรธทองเยอะมากด้วย
มันห่วงทองเหรอ
เดี๋ยวเราไม่มีตัว craft หรอกเดี๋ยวเรา craft เกาะให้เป็น
วันที่สามสิบเอ็ดพระเจ้า craft เกาะทองให้
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาหาเว้นนะ
ไม่ไม่ใส่เกาะทองไง
ต้องใส่สักสักชิ้นเหรอ
อย่างน้อยชิ้นหนึ่ง
ต้องใส่ชิ้นหนึ่งไม่อย่างนั้นไอ Piglin ไอเจ้าหมูโรคจิตมันจะเข้ามาฟันเราแน่นอนและโซเจอร์มีทองอยู่พอดีเลยให้พระเจ้าเผาให้แล้วก็เริ่มทำการ craft เกาะทองพระเจ้าให้เหล็กมาด้วยเลยทิ้งอุปกรณ์หินและ craft อุปกรณ์เหล็กใหม่ขึ้นมา
ก็จะขุดทองต้องแอบขุดไม่ให้หมูเห็นอะ
ใจเย็นครับพระเจ้าผมกำลังปลุกเสกของใหม่อยู่
เออลองเออลองนี้ลองนี้
เกิดไอเดียพิสดารปล่อยหินย้อยทับหัวหมู Piglin
แล้วก็อ่ะแล้วเว้นก็จะปล่อย
นายนายเอามานี่เอาเตียงมานี่มึงอยากได้
ไม่โกรธมันไม่โกรธ
และเราก็เริ่มเตรียมการลอบสังหารเพื่อที่จะขโมยบล็อกทอง เฮ้ยหลังสวย
เอาแดงกับน้ำเงินมาผสมกัน
อุ้ย
อุ้ยโทษเว้น
เกือบตายเพราะพระเจ้าเองซะแล้วทางสะดวกแล้วเราก็เริ่มขโมยบล็อกทองของ Piglin เลย
เว้ยมาไงเนี่ยหมดเลยแหละเว้นว่าเรามี เอ็น พี ซี มาอาศัยอยู่สองตัว
ก็ไปเอาก็ไปเอาเตียงมันมาทำไงอะ
วันที่สี่สิบเราก็ขโมยจนหมด
มันเข้ามาบ้านสามตัวแล้ว
และก็ขอพระเจ้าขามุยกลับไปที่บ้าน
กล่องเนี่ยถ้าในถ้าเราเปิดกล่องไม่ว่าจะเป็นกล่องเราหรือกล่องมันมันเห็นเราเปิดกล่องมันโกรธ
วันที่สี่สิบเอ็ดกลับบ้านมาเผาแร่ที่หามาได้
ไม่ว่าแต่ข้างล่างนั้นไม่ลงไปยังไงวะน่ะ
ลงไปได้ทำไมจะลงไม่ได้วะมีบล็อกก็ต่อลงไปหรือจะขุดลงไปยังได้เลย
เตาไม่พอสร้างเพิ่มแป๊บ
มันมีที่หนึ่งอ่ะเป็นห้องบัลลังก์เลยแล้วทองเป็นเป็นล้านอ่ะ
เป็นล้าน
ทองอ่ะเยอะมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ตรงข้างล่างมีโอกาสที่จะเป็น เกาะแบบเกาะเพชรด้วย
จะทำอะไรวันถัดไปดีนะวันที่สี่สิบสองเจอชาวบ้านแลกของดี
เฮ้ยเนี่ยมีถ่านหิน
เฮ้ย เราไปเปิดกล่องมาได้ดาบเหล็ก sharpness ห้า
ถ่านหินสิบก้อนต่อมรกตหนึ่งก้อนเอาเลยไปแลกให้หมดเลยฉันขอโซเจอร์ขอ
มันมันมันโอ้โหมันกลุ่มมันการค้าด้วยกันดีกว่า
combo
ขอเลย
trade มาเป็น combo เลย
วันที่สี่สิบสามกลับไปหาคนขายดาบที่หมู่บ้านเก่า
หายลุงที่มันใส่ผ้าตาข้างเดียวนะ
แล้วเอซีตาบอด
และโซเจอร์หาอยู่นานมากแต่ก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าหายไปไหนเก็บเบอร์รี่รอละกัน
ดาบทองเต็มเลย
วิธีการปลูกเรามันต้องปลูกมันไม่ถ้ามันมันเอาปลูกเป็นกองกันเดินเข้าไปมันก็เจ็บตัว
และพระเจ้าในโลกเนเธอร์ของเริ่มเต็มแล้ว
ถ้าเพิร์ดกลับมานี่เพิร์ดจะเป็นคนรวยอ่ะ
ของ ของของเต็มแล้วอ่ะ
ไม่เป็นเราเราขโมยเตียงแม่งอ่ะแล้วก็เอากระเตียงมันอ่ะเอาวางไว้นอกบ้านให้หมดอ่ะ
นอนนอกบ้าน
ก็หาทำให้รู้สึกรำคาญ
วันที่สี่สิบสี่ก็ยังไม่พบร่องรอยเลยคิดว่าตายหรือไม่ก็เปลี่ยนอาชีพไปแล้ว
โอ้ยเจอ spawner อีกแล้วไอ้เวน
<laughs> อีกแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว
spawner ซอมบี้ด้วยนะ
ไอ้ตาบอดมันหายไปอ่ะ
ออกตายแล้วมั้ง
ตายได้ยังไงวะไม่
ฮ่า
มันมันตาย มันตาย
โดนกูผนึกไปแล้วเวน
ตายเหรอ่ะเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่าถ้าเกิดเรายังไม่
ไม่รู้มัน
trade อะไรกับมันอะ
สงสัยขายดาบแล้วเจ๊งเลยไปทำอาชีพอื่นแทนวันที่สี่สิบห้ามาลงเหมืองกับเฮฟวี่อ้วน
เออเจอ Enderman กันบ้างไหมอ่ะฝากข้าวหน่อยดิ
เจอเจอใช่เจอแค่ตัวเดียวแล้วตัวตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ทำการปล้นของในกล่องกันกับเฮฟวี่และเฮฟวี่ก็ได้อ่านมามาด้วยพวกเรากลับขึ้นไปสั่งข้อแซงกันบ้างดีกว่าเฮฟวี่
สุดแสงสว่าง
วันที่สี่สิบหกไปตลาดข้างบ้าน
โอ้สวัสดีดูนี่มันขายอะไรบ้าง โอ้มันมีเอาเอามรกตสองอันไปแลกเป็นแคมป์ไฟ
ขายแล้วครับ
<laughs> สแกมของ
<laughs>
และก็วางอาชีพนักดาบที่ไปขโมยมา
นี่มันมีงานอาชีพบางอย่างที่ไปขโมยจากไอหมู่บ้านตรงข้ามมา
มารับอาชีพนักดาบกันเยอะๆนะจ๋าเอ้ยดูบ้านน้องโรลี่หน่อยโอ้โห
โอ้น้องบ้านต้นไม้ <laughs> น้องระวังไฟนะ
ไม่ทีรับรองว่าหายทั้งต้น
ไฟลามทีนึงนี่ไปไม่ถูกเลยอะ
วันที่สี่สิบเจ็ดออกตามหาม้ารูปร่างดี
เอ้ยกำลังตามหาม้าสรีระรูปร่างดีๆอยู่
โซเจอร์อยากได้ม้าที่มีเขาเหมือนยูนิคอร์น
พูดสลูเลย
ยังไงเป็น ที่สมบูรณ์แบบอะนะ
เฮ้ยในผึ้งมีน้ำผึ้งด้วย
เอา
มันแปลกเหรอ
น้ำผึ้งก็โอ้
เฮ้ย
คุณไปอยู่บนโลกไหนมาเนี่ย
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
ไปอยู่โลกไหนมารังผึ้งไม่มีน้ำผึ้ง
สงสัยจะเมาน้ำผึ้ง
จะบอกว่าน้ำผึ้งอยู่ในตัวผึ้งใช่ไหม
ออกตามหาม้าอยู่ดีๆลงเหมืองเฉยเลย
ไม่เหล็กใครเนี่ยโคตรเยอะเลย
ไม่ต้องนอน
วันที่สี่สิบเก้าก็คงอยู่ในเหมือง
เราน่าจะได้กินแอป golden apple แน่เลย
ทำไมเพิร์ดบ้านมีอยู่อันหนึ่ง
และอีกไม่นานพระเจ้าก็พร้อมที่จะกลับมาหมู่บ้านของเราแล้ว
เออได้โปรดประทานมาเกิดที่หมู่บ้านนี้ได้ไหมเราจะได้ไอ้นี่เจริญกันเลยพี่
อยากเจอหน้ากันแล้วเหรอ
มันมันมีคนนึงมันแบบมันเหมือน speedrun จังวะมันได้นู่นได้นี่เร็ว
ไม่ทำไมเสกของมันจะงงว่าเราเสกของหรือเปล่าแน่เลยวะ
ไม่เสกอะไรมันไปจริงอะ
นั่งไปจีเพิร์ speedrun เร็วจะตายอยู่ทำว่าเอ็นซีไม่ถ้ามันงงมันก็จะมาบ้านเราแทนเลย
อย่าว่าเขา
วันที่ห้าสิบออกตามหาม้าเจอม้าขาวแต่ว่าเป็นหมันอ่อนแอทุกตัวไม่เป็นไรโซเจอร์กลับไปเอาม้าดำแถวบ้านก็ได้และโซเจอร์ก็เดินทางกลับหมู่บ้านและก็ถูกขัดขวางโดยฝูงสัมภเวสีไอ้ผีร้าย
เฮ้ยเราไม่ drop แครอทเว้ย
คืนที่ห้าสิบเอ็ดกลับถึงถ้ำคนบ้าก็นั่งเผาแร่ต่อและรู้สึกว่าของมันรกเลยอยากจะจัดของใหม่โอ้โหรกชิบหายเริ่มขาบที่เก็บของใหม่
อ่ะ
โอ้ได้เกาะม้าทองด้วย
ในเกาะหมาทองโอ้โหลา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 
กล่องที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร
เหล็กตั้งเยอะทำไมไม่สร้าง iron golem อีกตัวนึงวะเอาเตาเผามาดีดิ
โอ้ตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง
ลองไปหาเหล็กเองบ้างไหมครับโอ้ยมัวแต่บ่นเสียเวลานั่งเผาเหล็กแล้วเก็บของใส่กล่องมีค่าดีกว่าโอ้โหงดงาม
ต้องใช้สามอัน
นี่ได้ชิเมนแล้ว
จะแข่งทำลายสถิติโลกเหรอครับวันที่ห้าสิบสามเจอโกเลมกำลังตัวแตกตาย
จัดการอะไรเว้ย
เฮ้ยโกเลมมันเป็นรอยแล้วเนี่ยเอาเหล็กมาซ่อมมันหน่อย
แต่ตัวที่นายมาอยู่ใกล้มันไม่เป็นรอยนะเว้ยอ๋อตัวนู้นมันมีสองตัว
สองตัวฮะมีคู่แฝดด้วยเหรอฉันไม่เห็นเขาคนนั้นเลย
เอางั้นซ่อมไอ้นี่ก่อน
ไม่เคยเห็นที่เขาทำฟาร์มแล้วก็เลยกันเหรอ
คืนที่ห้าสิบสี่เจอเฮฟวี่ตกปลา
ตกทำไมว่านายไปตรงนู้นไม่ไม่เร็วกว่า
ไม่รู้อยากเห็นอะไรใหม่ๆมากไอ้ตรงนั้นไม่มีแต่ปลามังกรนะ
ใครก็ได้ช่วยโซเจอร์ด้วย creeper คิดจะลวนลามฉัน
มาเซยาดิมาตัวนี้แบบต้องมีเออร่างกายที่หนักแน่นขนาดไหนเว้ย
จัดการกับพวกหื่นกามเสร็จก็ไล่คาถาจงเชื่องกับม้าต่อเลยโอ้โอ้มาชันละลาจงเชื่องจงเชื่องโอ้ไม้ดิงดิงดอง
ออกไปเจ้า skeleton ฮะ ฮะ
สงสัยหล่อเกินยิงทะลุโล่
กันแล้วมันยิงโดนหน้า
ลืมเอาอานมาใส่ม้าเลยขอให้เฮฟวี่ไปเอามาให้และโซเจอร์ก็ได้ใจม้าตัวนี้มาครอบครองแล้วก็พากลับบ้านเลยว่าแต่อุดอุดล่ะ
ตายไปตั้งนานแล้ว
ตายเหรอ
ตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ยังเห็นมันอยู่ในเหมืองอยู่เลย
ในเมื่ออุดอุดเป็นสัตว์ที่เสกขึ้นมาเลยขอเปิดโหมดเคลียร์ทีบินไปหา และก็เดินกลับเข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้เห็นว่า
มันยังอยู่ มันยังอยู่
ฉันจะพาเธอลอย
นายดูบนฟ้านะเห็นบางอย่างไหม
เฮ้ย
วันที่ห้าสิบแปดพาอูดอูดกลับมาหาเฮฟวี่และเฮฟวี่ก็พาอูดอูดเข้าบ้าน
อุดอุดกลับมาบ้านแล้วอ๋อทุกคนทายซิใครมา
อดอดสุดน่ารักไงล่ะ
ยังไม่ตายเหรอคิดว่าตายตั้งแต่ที่อยู่ใน
เอ้ยมันเข้าไม่ได้อุดอุดก็ไม่ได้
อุดอุดกลับบ้านแล้ว
อดอดกลับมาบ้านแล้ว
เราทิ้งหมาไว้หน้าประตูนรก
วันที่ห้าสิบเก้าเหมือนกล่องโดนขโมยของ
ไม้หายไปไหนหมดไม่รู้ทำไมบ้านบ้านน้องหรูหราอลังการเหลือเกิน
น้องผมเองครับ
เทพธิดากับมนุษย์ถ้ำอ่ะ
ป่ะย้ายไปอยู่บ้านน้อง
เราทิ้งเกาะทองนะไม่ได้ใช้จริงๆว่ะ
นายจะไม่ยอมไปไหนหรอกเพราะบ้านนี่คือบ้านที่นายกับเป็นสร้างมากับมือ
และ เอ็กซ์ ดี ไอบ้านทหารก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่บ้านต้นไม้กับน้องโลลีแทนและโซเจอร์คนนี้ก็ถางป่าแถวบ้านน้องโลลีและได้ไม้มาเพียบเลย
โอ้ยจะคราฟเตียงมาทำไมบ้านต้นไม้ เอ็น พี ซี มันมันมันโง่ปีนไม่เป็นหรอก
วันที่หกสิบพระเจ้าก็กลับมาจุติที่หมู่บ้านแล้ว
น้องอยากได้เตียง
ที่ไหนวะเนี่ยที่นี่
วันนี้ทำคอกม้าดีกว่า
อะไรในหมู่บ้านเต็มไปหมดเลย
น้องสร้างบ้านได้
สวัสดี owenkingdom
แกเป็นใคร
คุณใครนะคุณเป็นใครเนี่ยผมไม่เคยเห็นหน้าตาผมไม่เคยเห็นคนในหมู่บ้านเลยคุณใครเนี่ย
คนขโมยของผมไปตั้งแต่แรกไงไม่ไม่ดูนายนะ อะ นายหลบทำไมอ่ะ
เอ้ยยิง ยิงใส่มาไอ้เพิร์ด
กลับมาก็สร้างความชิบหายให้กับมาฉันแล้ว
ม้าเรืองแสงเห็นปะเท่ป่ะ
เราแบบดิจิตอล
วันที่หกสิบเอ็ดลงเสาเข็มเสร็จก็สร้างรั้วต่อ
นี่ม้ากอดทองเห็นปะ
แล้วว่าแต่จะสีเขียวนี่ต้องคาบไงนะ
เล่นดูดิม้ากอดทอง
สร้างรั้วเสร็จก็ทำหลังคาคอกม้าต่อไม้อย่างดีน้ำไม่รั่วซึมแต่ไม้ไม่พอเลยต้องออกไปตัดเพิ่มและไอ้พระเจ้ามันก็ยึดคอกมาไปที่สิ่งสถิตใหม่
เราอยู่ในคอกม้าที่เป็นทำเมื่อกี้แล้วกัน
อยู่ในบ้านดีๆไม่ได้ใช่ไหมอยากจะนอนดมขี้หมาหรือไงอยากจะอยู่ในคอกม้าเหลือเกินคนนี้
อย่าอย่าให้พี่อัปเดตมันมีมีมีขี้ม้าแบบนี้ขี้ม้า
ไม่เอามามา
อยากจะอยู่จริงๆเหรอแล้วแต่
ชีวิตเรียบง่าย
ฮะ
เขาอยู่ในคอกมาแล้วที่คุณสบายใจเลย
วันที่หกสิบสามผมเอามาเข้าคอกที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็กลับไปปลูกต้นไม้คืนน้องโรลีที่ถางไปทั้งป่าและไอ้พระเจ้าก็ไล่ม้าของโซเจอร์ออกมา
เอาไม้เอาม้าออกไปดินี่บ้านเรา
ฮะไม่ต้องเอาไว้ให้ม้าอยู่ด้วย
บ้านเราคนเดียว บ้านเราคนเดียว
ม้ามันคอกม้า
เรียบร้อยไปวางไว้ตรงอื่นนี่บ้านเราเรายึด
เป็นพระเจ้าที่ชอบเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นมากเหลือเกินหมดคำจะบรรยาย
บอลไดซูนายก็ผูกอุ้ยไว้หน้าบ้านเนี่ย
ขอบคุณสำหรับบ้านที่เป็นทำให้เราเล่น
โซเจอร์เลยเอาเชือกของอุดอุดมาผูกให้กับม้าแทน
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแล้วแมวแมวมาบ้านใหม่
ดูมันดูมันเปลี่ยนหมดเลย
คุณต้องเป็นคนยังไงวะแบบ
แย่งม้าอยู่
ยึดยึดเล้ามาเออคิดดูดิ
วันที่หกสิบห้าเฮฟวี่มอบฟางข้าวให้
อ่ะเพิร์ดอ่ะตกแต่งให้เพิ่มเลย
เออใช่แล้วกระจกไอ้กระจก
ไม่เอาอยากอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ขี่มาแล้วขี่ไอ้ขี่ไอ้เพิร์ดดีกว่า
ไม่ไม่ม้าม้าก็เอาไปข้างๆดิเออทางแต่ทางเข้าไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไอ้กระจกไอ้กระจกมืดนอกสว่างในนี่มันมาอย่างวะเฟิร์ส
ผมต้องการ ผมต้องการความเป็นอยู่ของม้าให้มันดีขึ้นสักหน่อย
ไม่ต้องมีหรอก
ให้ม้าอยู่ด้วยก็ไม่ได้ไอ้พวกชอบเบียดเบียนสัตว์กลับมาเปิดกล่องเจอกล่องม้าอีกอันหนึ่ง
แมวเหมียวอยู่ไหนแมวเหมียว
เดี๋ยวได้ได้เกาะม้ามาสองอันเลยเหรอ
เกาะทองด้วยประเด็น
เออถ่านหินมันอยู่ไหนหมดอีกแล้วเนี่ยหาย
วันที่หกสิบห้าเฮวี่อวดแมวใหม่
นี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของไหน
เอ้ยแล้วหมูอ่ะ
นั่นไงหมูอยู่
แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย
เพื่อนใหม่อดอด
โอ้อุดอุดมีเพื่อนใหม่จมูกโตโต
อยากได้เตียงอ่ะ
แมวสนใจเว้นมากเลยแมวมองหน้าเว้นอะ
คืนที่หกสิบเจ็ดโซเจอร์ออกไปปลูกต้นไม้พันธุ์ใหม่เปรตสีดำ
เป็นเป็นมองหน้ารอบมันมาดิ
สนใจจับไหมเราเว้น
มองหน้าล่อมันมา
อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเราเรามองหน้ารอบมาแล้วเนี่ย
หาเรื่องมองหน้าหาเรื่อง
คืนที่เจ็ดสิบโซเจอร์ไล่จัดการสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่บริเวณรอบๆบ้านออกไปให้หมด
มีหมูในบ้านด้วยฆ่าทิ้งได้ปะ
นั่น
หมูชอบ
ทำไมอ่ะ
นั่นหมูเฮฟวี่เห็นชื่อไหมอุดอุดอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับอุดแมวนายด้วยอย่าไปยุ่งกับอย่าไปยุ่ง
คืนที่เจ็ดสิบเอ็ดพระเจ้าต้องการเครื่องเส้น
ไม่เราไม่มีอะไรกินเราทำไฟเราต้องทำพายฟักทองกินแล้วเนี่ย
เก็บเบอร์รี่มาปลูกดีกว่า
ถ้าสมมติว่าไปเก็บแล้วไปเยี่ยมคนบนบ้านด้วยนะ
ไหนอ้อย โอ้ยไม่โอ้อ้อยโตแค่นี้อย่าปลูกเลย
อ่าเพิร์ดกินเนื้อไป วิตามิน
โอ้ขอบคุณมาก
คืนที่เจ็ดสิบสอง เอ็กซ์ ดีกลับเข้ามาในบ้าน
แล้วคุณวนมาทำไมบ้านพวกเราเนี่ย
มันต้องเป็นสาเหตุที่ของหายไปจากกล่องแน่เลยไอ้ขโมยและพระเจ้าก็ให้ความรู้ด้านการปลูกพืช
เราควรปลูก มันฝรั่งนะ
เออเนี่ยมีแครอทด้วยน่ะเอ้ยอยากแครอทอย่าปลูกกันไว้จะมันล่อหมู
โซเจอร์อยากจะทำฟาร์มหมูเลยใช้ห้องเก่า เอ็กซ์ ดี เป็นฟาร์มหมูแทน
นี่นี่ใต้ล่างนี้ทำเป็นฟาร์มหมู
ในได้เตียงเหรอ
นี่นี่ไอไอด้านล่าง เอ็กซ์ ดี ไม่ใช่ใช่ปะ
อ่ะเอาไปเลยอ่ะ
อ่าไม่ใช้
เออ
เพิร์ดเอาไปเลย
ไม่ใช้ละ
เออว่าจะว่าจะทำฟาร์มหมูข้างล่างนี่นี่ให้ให้ให้ฟาร์มหมูอยู่ในบ้านเฮฟวี่กับโซเจอร์แต่บ้านบ้านบ้านไอเพิร์ดอยู่ในคอกม้า
ไม่ได้ไม่ได้อะ
วันที่เจ็ดสิบสามโซเจอร์เริ่มทำการขยายห้องเปลี่ยนพื้นหินเป็นพื้นดินเอาไว้สำหรับหมูพอเสร็จแล้วก็วางรั้วกันด้วย
ต้นงิ้วกระทะทองแดง
ไอ้นี่มันยังนอนไม่ตื่นอีกเหรอ
คืนที่เจ็ดสิบหกโซเจอร์ตะลุยฝ่าฝูงสัมภเวสีไปตามหาหมู
นายนายอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
สีเขียวได้จากเอ่อ หลับกันหน่อยครับนอนกัน
ช่วยหน่อย
ไปใช้ชีวิตเว้นกัน
ทุกคนนอนกันตายไม่อยู่ไหน
เปล่าไว้กำลังล่อหมูอยู่มันมันมันมีซอมบี้ตามเต็มเลย
โอ้เห็นละ
โอ้ย creeper อย่าระเบิดหมูกู
โอ้ย
<laughs> เอามันออกไปเอาเอาเอา creeper ออกไป
โอ้อัศวินเฮวีอ้วนขี่ม้าขาวมาช่วยและพระเจ้ากำลังจะโดนลอบปลงพระชน
เฮ้ยหลังเพิดหลังเพิด
โอ้เต็มเลย
โอ้อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
ฝูงหมู
กองทัพหมูเหรอ
กองทัพอูดมาแล้ว
จากนั้นก็พาฝูงหมูที่ไปจับมาพาเข้าไปในคอกใต้ดิน
เอ้ยแมงมุมเต็มบ้าน
นายอูดอูดยอมที่จะเข้าไปอยู่กับฝูงหมูข้างในนั้นด้วย
อ้าวโอ้แล้วไหนอุดตัวจริงวะ
เข้าไปแบบต้องมานั่งหาว่ามันอยู่ไหนจะพากเอาอยู่ไหนวะหาไม่เจออ๋ออยู่นี่
พักไม่ได้หาหมูไม่เจอ
หาไม่เจอว่ามันตัวไหนเว้นเนี่ยแหละเลี้ยง
มีเป็นคนเดียวอ่ะ นอนไหนนอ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 น
เฮ้ยทำไม
นายดูหมูเดินเข้ามากันเป็นแถวเลยน่ารัก
ที่อยู่ ใครเอาต้นเชอรี่มาปลูกไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เว้นเอง
เบอร์รี่จากซาตาน
มีทรายไหมอ่ะ
จนทรายไม่มี
วันที่เจ็ดสิบเก้าขยายคอกหมูเพิ่ม
จนสว่างเนี่ยจะไม่นอนจริงๆเหรอนอนเถอะ
เออไม่ต้องไม่ต้องนอนแล้วล่ะมันจะสว่าง
นอนนอนนอนรถจะ save spawn ไม่ไม่อยากให้ phantom เกิด
เว้นทำไมที่อยู่หมูดู วี ไอ พี ยังเลย
ไอ้คนคนข้างนอกคนข้างนอกเขาเลือกเองอะ
เออสว่างแล้วก็ยังไม่ยอมนอนสักที
ตอนนี้บ้านนายกับเว้นกลายเป็นคอกหมูแล้วก็บ้านในเวลาเดียวกัน
วันที่แปดสิบทำคอกหมูให้เสร็จสมบูรณ์มันยังไม่เสร็จพื้นยังไม่หมด
มาห่อใส่หน้าทำไม
อุ้ยหมู
เว้นเราต้องปลูกแครอทและได้เวลาเราปลูกแครอท
วันนี้เฮวี่จะปั๊มแครอทโดยใช้ผงกระดูก
เราไปนรกมาได้มาโคตรเยอะเลยอะบล็อกกระดูกอะ
นี่มันปุ๋ยที่พระเจ้ามอบให้ชัดๆได้มาเยอะเลยเอาเก็บเอาไว้
ไหนนี่ภารกิจต่อไปฉันมีให้แก
โอ้มันกินอะไรเหรอ
ไปเอาวัวมาให้ได้มากที่สุด
วันที่แปดสิบเอ็ดจะทำฟาร์มวัวต่อ
ทำฟาร์มเหรอ
ฟาร์มสุสัตว์
ขุดรูเป็นฟาร์มวัวอีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นี่มันเดินลงมามันจะเข้าไปอยู่กับหมูแล้วออกไป
ระหว่างรอเฮฟวี่เราก็ทำห้องต่อ
เว้นแล้วนะจะกลับไปพร้อมกับโคตรแล้วพี่มาหาวัว
วิเจอร์มองหน้าเราอะ
มีเรื่องมีเรื่องว่า
แม่งควักดาบฟัน
วิลเลเจอร์ประเภทใหม่
วันที่แปดสิบสี่ห้องของวัวใกล้เสร็จสมบูรณ์วางรั้วกั้นไว้แล้วก็ติดท็อตไฟสักหน่อย
เห็นอยู่
แหม่
เว้ยนายพาวัวกลับมาแล้วมาดูบ้านดิค่อยๆนายกำลังค่อยๆเอามันกลับโอ้โหส่วนหนาม
และเฮวี่ก็พาวัวฝูงหนึ่งกลับมาได้แป๊บหนึ่งวางดินใกล้เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว
อ๋อ
โอเคเรียบร้อย
แมวนายมันโดนบีบไปแล้ว
เอ้ยดัก แบนตั้งแต่แล้วมั้งนะเปิดเปิดประตูไป
ขึ้นมาเลย
เพื่อจะ
เพื่อจะเจอสิ่งมหัศจรรย์ไป
เพื่อจะเห็นความเป็นระเบียบของสัตว์
อะไร อะไรอะไรเว้นตรงนี้มันเยอะมากเลยอะ
วันที่แปดสิบหกก็เอาวัวเข้าคอกได้สำเร็จ
แออัดเกิน
น้องเป็นไงบ้างบ้านต้นไม้
เห็นไหมคนอื่นก็ทำหน้าที่กันอยู่
เดี๋ยวนี่คือทั้งทุกคนอยู่บ้านนี้กันหมดเลย
เปล่าครับมีแค่มนุษย์ถ้ำโซเจอร์กับเฮฟวี่ครับ
ส่วนเพิร์ดก็อยู่ในคอกม้านั่นไป
วันที่แปดสิบแปดพระเจ้าจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้ดู
ข้ามาลาดโอ้ยเจ็บ
โอ้ โอ้ เป็นสุดยอดเลยเห็นไหมโอ้ โอ้มันนิ่งนิ่งเด้อ
อะไร
แค่
มาดู
กูไม่ได้บ้านไอ้นาย
โอ้โห โอ้
อ่ะเออไม่บ้านเหรอ
โฮลี
ไม่เป็น
โฮ
ก็เท่ากับ
คอมแบร์
โอ้
ก็เท่ากับอะไรเป็นของ
มันเป็นไปได้ยังไง
Amazing
เอาไปแช็คแป๊บหนึ่ง
โอ้เราเราเราเป็นแค่ไม่กี่คนบนโลกที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์พวกนี้
จุดไฟ โอ้ยเป็นเป็นบุญตาเป็นบุญตาวันที่แปดสิบเก้าลองเข้าประตูตามพระเจ้าไปเออเข้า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 บัง
บ๊ายบายครับ ลาก่อน เข้าไปดิ
เข้ามาเข้าเข้า
ไปบ้างไปบ้างไปด้วยไปด้วยและแล้วก็เข้าดินแดนของพวกทำบาปและก็เก็บซากกระดูกของเปรตไป
แต่บล็อกกระดูกได้ปุ๋ยเยอะมากเลย
เวลาจะมีสวนที่แบบใหญ่โตมโหฬารบรรไทยเลย
และก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยวาย
ว้าย
สู้สู้ดิหนีไม่หรอก
เดี๋ยว
เฮ้ยสู้เว้นสู้ก็สู้กันหมด
วันที่เก้าสิบเอ็ดเก็บ glowstone ไปตกแต่งบ้านตูดใหญ่แน่นจังเลยจ้าน้องขอตบทีหนึ่ง
มาละสร้างบ้านเสร็จแล้ว
อ๋อ ไอ้นายไอ้นายมานี่ดิขอขอให้ดู
ทำไมเอาไม่ตกลาวา
ทำไมคุณดูกลัวมันไม่ไม่แต่คนกลัวมันกันวะ
ได้ตกแล้วว่ะ
เอาไว้แหลกแหลกแหลกเอ้ยแหลกแหลกไปแหลกไม่อยู่แล้วถ้าแหลกถ้าแหลกไม่เอาแหลกไม่เอาไม่แหลกไม่เอา
เป็นทางตัน
โอ้โห
แหลกไม่เอาช่วยด้วย
อย่าไปตีมันนะนายให้มันไล่เว้นไปแล้วว่าแต่กลับประตูนรกเลย
เฮ้ย อุ่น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 
กลับประตูนรกเดินด่วนเลยเว้น
อุ่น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 
คาโอเว่นคาโอเว่น
เฮ้ยอย่ามาป่วนดิเก่งไม่กลัวแต่โซเจอร์คนนี้กลัวมาเยอะกลับบ้านดีกว่าอุ่นอุ่นเฮ้ยแหลกแหลกและแหลกไม่อยู่ไปแล้วแหลกกลับบ้านเลย
อะไร
เออ
เฮ้ยอย่ามันวางเข้าประตูกลับมาฟันไล่ฟันต่อเลยโลก
มันมันหยุดเดินทุกตัวหยุดเดินหมดเลย
ถ้าแม่งเข้าแม่งเดินเข้าประตูแล้วก็ไล่ไล่วาวกันไปคืนที่เก้าสิบหกกลับมาบ้านแล้วก็เจอโกเลมกำลังสู้อยู่แล้วก็บาดเจ็บเลยซ่อมให้โกเลม คือจะเข้าไปฟันเอนเดอร์แมนมันต้องมีองครักษ์ตลอดเลยมีสัมภเวสีมาบุกบ้านต้นไม้ของน้องโลลิโทษทีน้องใต้บ้านน้องมีสงครามอยู่อย่าลงมานะและก็โดนเปรตดำสกัดจุดจนเกือบสิ้นใจ
ไม่รู้ไป
หนีเลย
และก็ครบวันที่หนึ่งร้อยใต้ต้นตะเคียนมีผ้าว่าเอามาผูกต้นนี้หน่อยดิเนี่ยหน้าบ้านเรานายมันเป็นมันอยู่ดีมันก็โตเป็นต้นใหญ่แบบมหัศจรรย์มากเลยมันไม่มันเป็นต้นไม้ไม่แบบไม่ปกติแล้วเว้ยนายมันต้องมีบางอย่างเว้ย
ต้นตะเคียนเหรอ
มันต้องมีบางอย่างแล้วล่ะเอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับมาทำคอนเทนต์หนึ่งร้อยวันกับ Minecraft อัปเดตใหม่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด เพื่อนๆชอบการทำคลิปหรือการพากย์แบบนี้ก็ช่วยกันฝากกดไลค์ด้วยนะครับและถ้าอยากให้ทำต่อก็กดไลค์เหมือนกันกดเยอะๆเลยช่วงนี้พี่กับเพื่อนๆจะเริ่มหันมาทำ Minecraft แบบจริงจังมากขึ้นแล้วช่วยกันฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเม้นกันเยอะๆเลยนะ คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light shine
และพวกเราก็ช่วยกันไล่ลำจนมันตาย
เกือบทำให้วัวกับหมูต้องตายแล้วเมื่อกี้นี้
เข้าไปผลักผลักเข้าไป
และก็วนกลับมาเอาหมูเข้าคอก
มันกำเนิดจากบล็อกกันเต็มเลยพวกสัตว์เนี่ย
และวันนี้พวกเราก็ได้กระต่าย
อุ้ยกระต่ายกระต่ายน้อย
โอ้มันมีรูเล็กๆตรงเนี้ยกลัวตกมากเลยอ่ะ
ผมกับ